สวัสดีค่ะ มาจ้า กินแกงเลียงค่ะ วันนี้แกงเลียงผักค่ะ แกงเลียงสดร้อนๆแก้หนาวนะคะ มาค่ะมา มาเด้อจ้ะเด้อ รู้แล้วเด้อค่ะ มื้อนี้ใส่ซ้อนเด้อค่ะเด้อ แซ่บค่ะ น้ำแรงค่ะ ตอนเย็นๆ แค่นี้พอแล้วค่ะเนี่ย มาค่ะ น่ากินค่ะ สดร้อนๆ แกงเลียงถือกินอ่ะกะปิ โดนกินกะปิแล้วก็กินอ่ะ กระซ่ายเนาะ เราลั่นใส่ มือจับหน้าจับตาไปตัวสาวแล้ว บ่เว้า หลายใหญ่ห้างเด้อค่ะเด้อ เขาแรงค่ะเขาแรง ตอนเย็นๆ กุ้ง แกงเลียงกุ้ง สดร้อน มาค่ะมา อืมแซ่บค่ะ สาวลั่นจะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวซะส่วนมากเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าแฟนเพิ่นเฮ็ดงานจ้ะ จะมีเวลาก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ส่วนมันห่อนไม่แห้งไม่แห้งเด้อ แกงเลียง เสียดายบ่มีบวบเนาะค่ะเนาะ จะมีหัวไชเท้า มี แครอท มีผักกาด ใส่ผักเท่าที่มีเด้อค่ะเด้อต่างประเทศเนาะ ก็รู้ๆกันอยู่ คนเฮา เฮาอยู่บ้านเพิ่น แต่หน้าร้อนบ่อึดเด้อค่ะ ผักมือซีใบอยู่เบลเยียมหลายหลายค่ะ กินบ่บาดบ่ไหว กินข้าวเบิดถ้วยค่ะ มื้อนี้ แต่บ่อิ่มเด้อค่ะเดี๋ยวสิกินอีกก่อน กินต่อค่ะ ได้ก็ฝากติดตามสาวลั่นในเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจสาวลั่นในเด้อค่ะ สาวลั่นเป็นคนเว้าแบบนี้เด้อค่ะแต่บ่มีหยังดอกค่ะเป็นคนเว้าแบบเว้าแบบบ่ม่วนน่ะค่ะ แต่ว่าสาวอรัญก็ใจดีอยู่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามสาวอรัญ เบิ่งแยงสาวอรัญ พี่ๆ น้องๆ แม่ๆ ทุกคน ทั่วทุกมุมโลก ทาง สปป.ลาว เฮานำ จั่งใดก็ฝากติดตามเด้อค่ะเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวอรัญ พอมีกำลังใจเฮ็ดต่อไปค่ะ โอเคค่ะ จั่งใดสาวอรัญขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ